นอนอ นอนอ น้ำนม
ไม่ใช่
เอ่อ นอนอเหรอ
ที่มันต้องจิ้มน้ำอ่ะ
ต้องจิ้มน้ำเหรอ
แล้วก็ใส่ผักเข้าไป
อ๋อ แหนมเนืองเอ
<laughs>
อแหนมเนืองนอนออาตาปูนะ
แต่มันจะถามคำถามอะไรสักอย่างนะปู่
เอาสิ
อัญญานามสกุลอะไร
ใครนะ
อัญญานามสกุล
อัญญานามสกุลอะไรเหรอ โอ้ใครอ๋ออัญญาเป็นลูกของนายเอ็มนายเอ็มก็ต้องนามสกุลเดี๋ยว เออนามสกุล นามสกุลอะไรนะเดี๋ยว อ้อ นึกไม่ออก
นามสกุลเรียนรู้ไปไปแค่มาถามปู่
ฮะ
ว่าปู่รู้ไหม
ปูปูรู้ปูรู้ปูรู้แต่แต่ปูนึกไม่ออก
รู้เหรอ อ๋อ
ตอนนี้
ก็นามสกุลยายติ๋มอ่ะก็นามสกุลเดียวกับยาย
ใช่สิ ก็เนี่ยนึกกำลังนึกอยู่เนี่ยเดี๋ยวนี้มันแก่แล้วมันนึกยาก
ก็ นี่นึกถึงยายติ๋ม ก็ยอมแพ้ดิเดี๋ยวมันจะบอก
อืม ฮะ
มันจะบอก
เออยังไม่ยอมแพ้หรอกเพราะก็จำได้อยู่เดี๋ยวแต่แต่ยังนึกไม่ออก เออเดี๋ยว หมอเสมอไตรติลานันท์
เออ
นะ ใช่ไหม
นะ
ใช่ไหมใช่ถูกใช่ไหม
ใช่ อืม